คาถาหัวใจราชสีห์ คาถาบทนี้ ใช้เสกน้ำล้างหน้าทุกเช้าเย็น เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่นิยมชมชอบของผู้คน และมีโชคมีชัยทุกหนทุกแห่ง ก่อนสวด ให้ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ ราชสีโห มหานามัง เทวันติ สีหนาทัง พุทธัง ระสะสี ระสะเตเชนะ นาระปัตโต ปะราเชยโย พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชสีโห มหานามัง เทวันติ สีหนาทัง พุทธัง ระสะสี ระสะเตเชนะ นาระปัตโต ปะราเชยโย พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชสีโห มหานามัง เทวันติ สีหนาทัง พุทธัง ระสะสี ระสะเตเชนะ นาระปัตโต ปะราเชยโย พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชสีโห มหานามัง เทวันติ สีหนาทัง พุทธัง ระสะสี ระสะเตเชนะ นาระปัตโต ปะราเชยโย พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชสีโห มหานามัง เทวันติ สีหนาทัง พุทธัง ระสะสี ระสะเตเชนะ นาระปัตโต ปะราเชยโย พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชสีโห มหานามัง เทวันติ สีหนาทัง พุทธัง ระสะสี ระสะเตเชนะ นาระปัตโต ปะราเชยโย พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชสีโห มหานามัง เทวันติ สีหนาทัง พุทธัง ระสะสี ระสะเตเชนะ นาระปัตโต ปะราเชยโย พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชสีโห มหานามัง เทวันติ สีหนาทัง พุทธัง ระสะสี ระสะเตเชนะ นาระปัตโต ปะราเชยโย พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชสีโห มหานามัง เทวันติ สีหนาทัง พุทธัง ระสะสี ระสะเตเชนะ นาระปัตโต ปะราเชยโย พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ ขอให้ทุกท่าน ที่ได้สวดมนต์คาถา หัวใจราชสีห์ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีชัย พบเจอแต่ความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง